โอเคแปดสิบ บาท วาย สามตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทสวยๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวนะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในช่วงเวลาทองนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมใช้เล่นเป็นประจำเลยนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับนี่คือสามสิบนาทีนะครับที่ถือว่าเป็นเวลาทองของทั้งสล็อตมาจองเวและสล็อตมาจองเวสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เวลาทองนะครับจะทำให้ผมมีกำไรได้หรือเปล่านะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคครับจังหวะนี้ ยี่สิบ บาทแต่ว่ามี scatter ตรงมาแบบนี้ก็สวยๆครับคุณผู้ชมเป็น สิบสอง free spin แน่นอนครับเนี่ยครับผม สิบสอง free spin วอนคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหสวยจัดๆนะครับคุณผู้ชมเปิดมาก็มาเลยนะครับสำหรับช่วงเวลาทองที่ผมใช้เล่นในวันนี้นะครับโอเคครับจังหวะนี้สิบ บาทคุณผู้ชมคูณสี่โอ้โหไม่เข้านะครับปิดไปที่สิบ บาทเท่านั้นโอเคคุณผู้ชมจังหวะนี้เหลือโอกาสอีกแปดครั้งนะครับเหลือเจ็ดครั้งแล้วคุณผู้ชม จังหวะนี้หนึ่งร้อยบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสี่สิบ บาทนะครับโอ้โหคูณหกว่าไงคูณหกไม่ไหลด้วยคุณผู้ชมปีไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทโอเคจังหวะนี้สิบ บาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับคูณหกล่ะคูณหกก็ไม่ไหลอีกแล้วคุณผู้ชม ปีไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับอ่ะจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชม วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกแปดสิบ บาทนะครับคูณหก คูณหกไม่ไหลคุณผู้ชมโอ้โหเบามากๆนะครับมาแต่ดอกเบาๆนะครับ โอเคเหลือโอกาสอีกสองครั้งเท่านั้นคุณผู้ชมจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาท วาย สองตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพัน บาทสวยๆครับผมคูณหก คูณหกโอ้โหคูณหกก็ไม่ไหลนะครับคุณผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ย เบาไปนิดนึงคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ โอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม โอเคครับเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งก่อนจะเป็นละโอเคแปดสิบ บาท วาย สามตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทสวยๆคูณหกมาอีกไหมไม่มาคุณผู้ชม เป็น big win นะครับ อ่ะ big win ไปที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนๆเลยครับคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆนะครับโอ้โห ไม่ไหลที่คูณหกคุณผู้ชมโอเคครับ last free spin last free spin มาอีกสิบ บาทนะครับคูณสี่คูณสี่ไม่ไหลนะครับคุณผู้ชม อ่ะ Total Win ของเราเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม Total Win ไปที่ สองพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะอย่างน้อยก็มีกำไรนะครับ อ่า สวยๆ คุณผู้ชม สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ ที่มีกำไรดีๆแบบนี้นะครับ รวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับ อ่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมบอยเดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ